ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเจ็ตสกี Yamaha VX หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี สองพันหก นะคะ งานเรียบร้อยนะคะ สองผืน ก็ลูกค้านะคะ เลือกเป็นตัวผ้าสีเทานะคะ ตัวนี้อย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น เจ็ตสกีนี้เราทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่คันตัดลำต่อลำเลยนะคะ ตรงรุ่นเลย ใช้ผ้าด้านล่างนะคะ เราจะจำยางยืดให้หัวกระท้าย อันนี้สะดวกในการคุม แล้วก็จะมีคลิปล็อกตัวนี้นะคะ ทั้งหมดให้สามตัวนะคะ อันนี้ สายคลิปล็อกสามารถปรับได้นะคะ ก็อันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นงานโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ของ Yamaha ดวงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ที่ร้านทำกระเป๋าแถมฟรีโลโก้ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมเจ็ตสกี Yamaha นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นพร้อมโลโก้ก็ติดต่อเราก่อนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม ค่ะ